สุ่มชุดในตำนานกันค่ะ เพื่อนๆหมดไปเท่าไหร่กัน นี่หมดไปเกือบสามพันเพชรแล้วนะ คือดีใจมากเลย ดีใจจนจนเสียงเปลี่ยนอะเออ ดีใจมากๆเลย ไม่คิดว่าจะได้อะเฮ้ยมันได้ยากมากเลยนะ ยากมากจริงๆยากมากเลย
ตอนนี้เจ้าเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึง
ได้
คอยคิดถึงเจ้าในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า
ก็ได้เออ
คอยคิดถึงเจ้าหูบ่ทุกคำสัญญาที่เจ้าได้เคยให้ไว้แต่ตอนนี้บ่เหมือนเดิม
คริส กี้ได้ไหม
Do you still want to join me?
ได้แล้วเราก็จะมาลองชุดกันนะคะ ลองเปลี่ยนชุดที่ได้มากันนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วน้องๆเห็นจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คือดีใจมากๆเลยนะ คือมันแบบว่านานๆมาทีแล้วแบบว่า ได้ทั้งชุดทั้งเปลี่ยนสีได้ทั้งท่า เออก็คือแบบรายละเอียดมันเยอะกว่าทุกอันน่ะเออแล้วแบบนานๆมาทีอ่ะ ของมันต้องมีอะเนาะของมันต้องมีจริงๆเออของมันต้องมี จริงๆ ตอนแรกว่าจะไม่แล้วนะแต่ว่า มันสุ่มไปได้แล้วสี่เหรียญแล้วเหลืออีกเหรียญนึงแบบว่าออกยากมาก เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องให้มันสุดสิเฮ้ยมันก็ได้จริงๆอ่ะนี่ก็มาเต้นกับน้องในล็อบบี้นะคะเฮ้ย